คุณวิชัยเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเวลาคุณจะให้ของอะไรใคร ถ้าเขาไม่ช็อกอย่าไปให้ Big Match Manchester ครับ ก็เป็นลางร้ายแล้วฮะ เพราะว่าผู้เล่นที่เด่นที่สุดของแมนยูคือโกครับ Shot เด็ด Premier League by ChaMP จัดไป สวัสดีครับพี่น้องครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะฮะ เป็นวันที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นวันที่คุณวิชัยศรีวัฒนประภา อดีต chairman หรือว่าประธานของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจากเราไป ห้า ปีแล้วนะครับ ฉะนั้นหลายคนก็อยากรู้จริงๆครับว่าแม้ว่าเวลาจะผ่านไป ห้า ปีเนี่ยทำไมผู้คนรวมไปถึงแฟนกีฬาระดับโลก ถึงต่างยกให้เขาเป็นเจ้าของทีมที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกนะฮะ คือหลายครั้งฮะเราเห็นข่าวแต่ข่าวจริงเชื่อได้แค่ครึ่งเดียวครับ วันนี้ผมจะนำประสบการณ์จริงมาเล่าให้ฟังสองเรื่องแล้วกัน เพราะจริงๆถ้าเกิดจะพูดถึงคุณวิชัยเนี่ย ผมว่าเขียนหนังสือได้บทหนึ่งเลย <laughs> เขียนได้ chapter หนึ่งเลยนะฮะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการของเรานะครับ ผมอยากจะนำประสบการณ์มาเขียนหนังสือ ถ้าเกิดมีใครสนใจร่วมกันจัดไปก็สามารถบอกได้ แต่หลายคนเนี่ยที่ได้ยินความดีของคุณวิชัย ก็มักจะพูดว่าปะโถเอ้ยถ้าผมรวยเท่าคุณวิชัย หรือว่าถ้าเกิดผมมีแค่เงินหนึ่งในห้าของคุณวิชัย ผมก็ทำได้เหมือนกัน เรื่องนี้ไม่จริงนะครับ คือชีวิตนี้เกือบ ยี่สิบ ปีผมอยู่ในวงการ ผมเจอเจ้าของทีมกีฬา ผมเจอนักธุรกิจที่บอกเป็นร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้านมาเยอะ แต่คนที่จัดไปให้คนประทับใจจริงๆเนี่ย อย่าว่าแต่สองมือเลยนะครับ มือเดียวฮะ มีไม่ถึงห้าคน เพราะอะไร ผมจะไม่เอ่ยชื่อดีกว่าอะเจ้าของทีมบาสเกตบอลที่ดังที่สุดในอเมริกาเขาบอกความสุขที่สุดของเขาคืออะไรคุณรู้ไหม เขาบอกความสุขของเขาที่สุด คนอเมริกาจะต่างกับคนไทยครับ คนอเมริกาจะบอกว่าเขาไม่ต้องการไปงานศพ เขาไม่ต้องการไปงานแต่ง เพราะเขาขี้เกียจไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ฉะนั้นประเพณีในทางตะวันออกเนี่ย การไปร่วมงานพวกนั้นถือว่าเป็นการสร้างบารมี แต่ต่างชาติบางคนบอกบารมงบารมีไม่สนใจ ไม่อยากไปใส่ซอง ไม่อยากไปช่วยอะไรใคร ฉะนั้นเจ้าของทีมบาสเกตบอลชื่อดังในอเมริกาบอกว่าความสุขที่สุดคือใครเจ็บ ใครแก่ ใครเกิด ใครตาย เอาสุภาพก็คืออย่ามายุ่งกับกูนะครับ ก็จะเป็นเจ้าของแบบหนึ่ง ไม่ใช่ว่ารวยแล้วทุกคนจะแจกนะครับ เจ้าของอีกแบบนึงก็คือเจ้าของธุรกิจครับ เจ้าของธุรกิจก็คือจะไม่ทำดีแบบไม่ได้ผล คือทำแล้วต้องได้อะไร ผมได้ยินเรื่องเล่าของเจ้าของทีมคนหนึ่งนะครับ ชวนเชิญแขก วี ไอ พี เนี่ยไปสโมสร แล้วก็ให้ gift voucher หรือว่าให้คูปองเนี่ยคนละประมาณ สองพัน บาท พอ วี ไอ พี ไปถึงก็บอก เฮ้ยพี่ เสื้อพี่มันขายตัวหนึ่ง สามพัน สี่พัน พี่ให้ผมมาแค่ สองพัน เจ้าของคนนี้ก็บอก อ้าว ก็ให้ไปแล้วไง สองพัน อีกพันสองพันก็ไปจ่ายกันเองดิให้แต่คุณก็ต้องจ่ายด้วยเพราะเขาอยากได้ตังค์เจ้าของแบบที่สามครับเขาเรียกเจ้าของสีดำครับเจ้าของสีดำเนี่ยผมเพิ่งพูดไปนะครับในรายการ ChaMP จัดไปก็คือแจกหนักใจถึงพึ่งได้เพราะเกี่ยวข้องกับโลกมืดมีทีมกีฬาเพื่อเล่นการพนันจ่ายหนักครับแต่จะจ่ายให้เฉพาะนักกีฬารายการเพื่อนไม่ค่อยแคร์ฮะเพราะว่าแต่ละแต้มเขาเล่นฉะนั้นถ้าเกิดคุณเล่นและเขาได้เขาก็ติปคุณหนักแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณทำให้เขาเสียตังค์ตัดให้ขาดเลยชับชับชับสัญญงสัญญาไม่มีความหมายตัดทิ้งทันทีไปชมย้อนหลังได้นะครับกับกัปตันกีฟวิลาวันนักวอลเลย์สาวไทยบอกว่าได้เงินเดือนเยอะสุดแต่ไปเจอเจ้าของมาเฟียสุดวันนี้ดีจ่ายหนักวันไหนไม่ดีเขี่ยทิ้งฉะนั้นผมจะพูดถึงเรื่องของคุณวิชัยดีกว่าครับว่าอย่างน้อยเนี่ยสองเหตุการณ์ที่ผมอยากนำมาเล่าในการครบรอบห้าปีเนี่ยเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับก็คือเหตุการณ์ที่ผมแล้วก็คุณวิวแล้วก็ทีมงานของผมหลายคนอยู่ในเหตุการณ์คุณวิชัยกับผมเป็นคนชอบเหมือนกันครับเราเป็นคนชอบความสงบก่อนสนุกหลายคนชอบบรรยากาศเกมฟุตบอลที่สนุกแต่ผมอ่ะชอบไปก่อนเกม สองถึงสาม ชั่วโมงไปดูตอนที่สนามเงียบๆชอบความสงบตรงนั้นซึ่งก็เพิ่งมาทราบครับว่าคุณวิชัยเวลามาถึงสนามเนี่ยก็ชอบมายืนดูความว่างเปล่าของสนามฉะนั้นวันนั้นเป็นอย่างนี้ฮะผมว่าคุณวิชัยดูดีมากเวลาคุณวิชัยใส่เสื้อคอเต่าสีน้ำเงินวันนั้นฮะผมก็ไปยืนก่อนเกมพี่น้องสังเกตจะไม่มีใครเลยแล้วผมก็ใส่เสื้อคอเต่าไว้นะฮะคุณวิวอยู่ตรงนี้คุณวิชัยเห็นผมก็บอกโอ้นี่หล่อเว้ยผมก็บอกอ้าวนี่ไงได้แรงบันดาลใจมาจากคุณวิชัยแล้วบังเอิญคุณวิวเนี่ยนักกีฬาทีมชาตินางงามไทควันโดเนี่ยเป็นคนขี้หนาวคือวิวจริงๆก็ใส่ไปกี่ชั้นแล้วครับคุณ
สี่
ข้างในเนี่ยคือมีสี่ชั้นนะฮะคุณวิชัยเนี่ยก็บอกเฮ้ยวิวหนาวเหรอวิวก็บอกนิดหน่อยแล้วบอกแชมป์คุณใส่แต่คอเต่าคุณไม่หนาวเหรอผมบอกทนได้นะฮะคุณวิชัยก็เรียกผู้ช่วยมาทันทีแล้วก็บอกว่าให้ไปดูในร้านขายสินค้าว่าแจ็คเก็ตที่ดีที่สุดซึ่งราคาก็ต้องมี สามสี่ พันแหละครับเขาบอกอ่ะซื้อมาให้นะฮะแชมป์วิวแล้วก็โปรดิวเซอร์รายการผมรวมไปถึงทีมงานผมอีกสองคนห้า ห้าคนแล้วนะฮะห้าคน สี่พัน ก็ สองหมื่น แล้วแล้วก่อนที่ผู้ช่วยจะลงไปคุณวิชัยบอกอีกบอกว่าพอดีครั้งนั้นเนี่ยเราไปกับพี่น้องสื่อไทยน่าจะมีสามสิบคนได้คุณวิชัยก็บอกว่าเฮ้ยนอกจากให้น้องๆเขาแล้วเนี่ยอีกสามสิบคนซื้อให้ทุกคน
ได้หมด
ได้หมดอันนี้ผมพูดเลยว่าเป็น Shot เด็ดจิ๊บจิ๊บนะฮะเพราะจริงๆเนี่ยมันมีอันนี้คือเรื่องที่เล็กที่สุดแล้วที่ผมคิดได้เท่าที่ผมได้สัมผัสกับคุณวิชัยได้สัมภาษณ์กับคุณวิชัยได้คุยกับคุณวิชัยคุณวิชัยมีปรัชญาหนึ่งครับไม่โยนเศษตังค์ให้กับคน คุณวิชัยเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเวลาคุณจะให้ของอะไรใคร ถ้าเขาไม่ช็อกอย่าไปให้ คุณวิวคงจะจำได้ตอนนั้นคุณวิชัยเชิญให้เราไปทำรายการในในเอเชียนี่แหละ แล้วก็ผมมีทีมงานไปอีก สามสี่ คน วันนั้นคุณวิชัยก็อารมณ์ดีนะครับทานข้าวกันแล้วก็คุณวิชัยใจดีมากนะเรียกผมไปแล้วก็ตักอาหารให้ แล้วคุณวิชัยบังเอิญมีเงินสดเหลือ คือเงินสดอ่ะผมไม่อยากพูดจำนวนเอาเป็นว่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ่ะหลักหมื่นหลักหมื่น คุณวิชัยก็ เห็นว่ามีเงินสดหลักหมื่นเหลืออยู่ฟีลลิ่งก็คงเหมือนกับคุณพ่อที่อยากจะให้ตังลูกไปกินขนมอ่ะ ผมก็เห็นแล้วคุณวิชัยนับตังอยู่ แล้วคุณวิชัยก็บอกแชมป์มานี่หน่อย ผมก็เข้าไปเห็นแล้วละนับอยู่ หลักหมื่นนี่แหละ ผมก็โอ้ยใจดีนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณวิชัยจ้างเราไปอยู่แล้วนะคือเราได้ตังค่าค่าไปโชว์ตัวค่าไปทำรายการค่าเดินทางค่าที่อยู่อยู่แล้ว แต่คุณวิชัยเปลี่ยนใจคุณวิว คุณวิชัยก็นับตังค์ฮะ แล้วก็บอก ถ้าให้แชมป์แค่นี้เนี่ย เดี๋ยวมันด่า ก็เลยบอกแชมป์ไปเรียกทีมงานช่างกล้องคุณมาดีกว่า แล้วทีมงานช่างกล้องซึ่งได้ค่าจ้างอยู่แล้วเนี่ยทีมงานช่างกล้องก็ได้ไป คนละหลักหมื่น ซึ่งซึ่งผมบอกเลยว่า สิบแปด ปีเกือบ ยี่สิบ ปีในวงการเนี่ย ผมเจอแบบนี้ไม่ถึงห้าคนอีกคนหนึ่งที่คล้ายคลึงและผมชื่นชมก็คือคุณหง เจ้าของ เอฟ บี ที ฟุตบอลไทยคนนั้นเป็นคนที่ใจกว้างอีกคนที่ผมคิดออกก็คือคุณปิ๊บปวินพิรมภักดี เจ้าของสโมสรบางกอกกลาสแต่ปัญหาคือเรามีคนแบบนี้น้อยเกินไปฉะนั้นสรุปเล่นๆก็คือคุณวิชัยอารมณ์ดีแล้วก็เห็นว่าแต่คุณวิชัยจะพูดกับผมนะฮะว่าเขาจะใจดีกับคนที่งานดี เขาบอกผมไม่ได้แจกมั่วนะ แต่ถ้าเกิดคนไหนทำผลงานที่สุดยอดคุณวิชัยก็วันนั้นทีมงานช่างกล้องผมหลายคนก็ยิ้มกันไปเพราะว่าการที่ได้ขนาดนั้นเนี่ยนี่แหละฮะนี่คือเสี้ยวเล็กๆของคุณวิชัย ซึ่งผมว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมอยากจะเขียนหนังสือออกมา สักเล่มหนึ่งนะฮะเพราะว่า Shot เด็ดกับคุณวิชัยเนี่ยได้หนึ่งบทและอันนี้คือเล็กๆฉะนั้นก็อยากจะบอกนะครับว่าทุกคนคิดถึงแล้วมาวันนี้ลูกชายของคุณวิชัยคุณต๊อปอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาก็มีข่าวดีแล้วก็ตอนนี้แม้ว่าเราจะอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพแต่คุณต๊อปผมว่าเหมือนแม้กระทั่งท่าเดินแล้วผมคิดว่าคุณต๊อปเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทายาทที่แฟนบอลเลสเตอร์บอกว่าแม้จะมาจากประเทศไทยแต่เราคือครอบครัวเดียวกันฉะนั้น ครบรอบ ห้า ปีก็อยากจะบอกว่าคิดถึงคุณวิชัยมากแล้วก็วิธีคิดแนวทาง ความใจดีสิ่งที่คุณวิชัยบอกว่ายิ่งให้ ยิ่งได้ ยิ่งรวยต้องไม่ยิ่งเก็บยิ่งรวยต้องยิ่งให้และให้ต้องให้คนช็อกซึ่งสอดคล้องครับเพราะผลงานของเลสเตอร์ตอนนี้มันทำให้ทั้งโลกช็อกจริงๆจัดไปให้คุณวิชัยประวัติศาสตร์หน้าใหม่ลีกแชมเปี้ยนชิพ ไม่มีของขวัญอะไรที่จะทำให้คุณวิชัยดีใจไปมากกว่าจัดไปเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนฮะจิ้งจอกสยามในชุดส้มทองฟอร์มร้อนไม่เป็นรองมาวิดีดีจัดไปใส่ควีนส์พาร์ค หนึ่งศูนย์
Finds the corner via the post.
และก่อนจบเกม สิบ นาทีสกอร์ยังยันกันอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง Harry Winks give Leicester City wings to fly so high the sky is Leicester blue จิ้งจอกสยาม Blue Pass เจ้าบ้าน สองหนึ่ง ครับ สร้าง History ต่อไปนะครับ ชนะ สิบสาม จาก สิบสี่ นัด ก็ร่วมกันครับ เป็นกำลังใจให้กับคุณต๊อบอายวัฒน์ลูกชายคุณวิชัยให้จัดไป เป้าหมายจริงๆ ไม่ใช่แค่เลื่อนชั้นฤดูกาลหน้า แต่สักวัน It's the Champions League ผมว่าโลกจะสวยงามนะครับ ถ้าคนยุคปัจจุบัน มอบความไว้วางใจให้คนในอนาคต คุณวิชัยเวลานั่งทานข้าวกับผมเนี่ยแม้ว่าคุณวิชัยจะประสบความสำเร็จขนาดไหน คุณวิชัยจะมีคำหนึ่งว่า ผมคิดยังไง แชมป์ว่าไง ซึ่งผมว่าเป็นสิ่งที่สุดยอด ฉะนั้นบทเพลงของ TayLor SWiFT นักร้องที่ประสบความสำเร็จที่สุด TayLor SWiFT มีเพลงเพลงหนึ่งครับ ซึ่งคนน้อยคนมากเลยจะรู้จัก แต่เป็นเพลงที่เธอแต่งเกี่ยวกับการเมือง TayLor SWiFT แต่งเพลงเกี่ยวกับการเมือง ซึ่งมันโยงไปถึงทีมปืนสงกรานต์อาร์เซนอล มันเกี่ยวกับคนหนุ่มคนสาวยังไง มันเกี่ยวกับว่าคุณต้องวิ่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 งยังไง แชมป์จัดไปนะ เพลงหลังๆ money money พูดถึงแต่เงินแต่เงิน เงินไม่ใช่คำตอบครับ ให้ดูง่ายๆฮะ ซีซั่นนี้ทีมสิงห์น้ำเงินเชลซีนี่ควักตังเกือบ แปดพัน ล้านบาท ซื้อนักเตะใหม่ สิบสอง คนแต่ปนกันมั่วไปหมดฮะ เจอทีมกลางๆเล็กๆ พึ่งเบรนท์ต่อยซะ สองหมัดยับคาถ้ำครับ ดูฮะ วิสุดท้ายถึงขนาดส่งโกขึ้นมายิงไม่ได้ก็โดนเขาสวน โดนเขาสวนก็โดนเขายิง เบรนท์ฟอร์ดบุกมาชนะเชลซีถึงถิ่น สองศูนย์ อยู่ที่ สิบ นะครับ เชลอยู่ที่ สิบเอ็ด ลืมแชมป์ไปซะ ลุ้นที่ ห้า แทนดีกว่าเนอะ บิ๊กแมตช์แมนเชสเตอร์ครับ แมนยูเจอกับแมนซีนะฮะ ก็เป็นลางร้ายแล้วฮะ เพราะว่าผู้เล่นที่เด่นที่สุดของแมนยูคือโกครับ เปิดฉากมาโอนาน่าบินเซฟ แล้วก็เหินปัดทิ้ง และจุดเปลี่ยนคือนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ฮอยลุนหวังดีแต่ผิดจังหวะ ฮอยลุนทำเสียจุดโทษ ฮอลแลนด์ลงโทษ แมนซี หนึ่งศูนย์ วิสุดท้ายครึ่งแรก โอนาน่าเหินฟ้า โอ้โห นี่มันกวินบินได้ ชัดๆ จัดไป แต่เปิดครึ่งหลัง สาม นาทีเรือฟ้าทะยานนำ สองศูนย์ Haaland again two goals so he จัดไป สิบเอ็ด จาก สิบ นัดนะครับ เป็น top scorer ทิ้งอันดับที่ สอง ถึง สาม ตุงครับ นัดนี้แมนซียิงถึง สิบหก ครั้ง มากกว่าเจ้าบ้านแมนยู สิบ ช็อตแมนซีบุกชนะแมนยู สามศูนย์ แมนยูอยู่ที่ แปด ตามหลังอันดับ สาม แมนซีถึง เก้า แต้ม TayLor SWiFT เนี่ยมีเพลงหนึ่งที่ChampJudPaiชอบมากคือ Only the Young หนุ่มสาวเท่านั้น ซึ่งพูดถึงคนสาวหนุ่มรุ่นใหม่เท่านั้นที่จะเปลี่ยนโลกได้ ใช่มันอาจจะยากในตอนแรก แต่ใครจะช่วยเราถ้าเราไม่ help ourselves ฉะนั้นวิ่งไปข้างหน้าหมั่นพัฒนา ซึ่งเพลงนี้เข้ากับกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ของปืนสงกรานต์อาร์เซนอลครับ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเขาถูกจับจ้องตั้งแต่อายุ สิบแปด นะฮะ ฤดูกาลแรกเนี่ยจัดไป สอง goals รอถึง ห้า ปีครับ กว่าจะยิงได้ สิบ ประตูในซีซั่นเดียวก็โดนตั้งคำถามมาตลอดครับว่าจะรอดไหม แต่เอ็ดดี้ทำตามเพลง TayLor SWiFT ครับ Run and run and run and run บวกด้วยความตั้งใจเด็ดเดี่ยว หลังจากอยู่กับทีมและรอมาถึง แปด ปี he แปรซัดแรง จัดนอกกรอบ เป็นนัดแรกครับที่จัดไป สาม เป็นแฮตทริกและขึ้นมาเป็นดาวสกอร์อันดับ ห้า อาเซชนะดาบเชฟ ห้าศูนย์ เป็นรองจ่าฝูง Number one ยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ไก่ขาพลังเอเชียนครับ สเปอร์ได้ช็อตเด็ดจากแคปชั่นซนฮึงมิน สเปอร์ฟิน บุกชนะอินซีคริสตัล สองหนึ่ง ฮะ ผ่านไป สิบ นัดพี่น้องครับ อันดับ หนึ่ง และก็ ห้า ยังคงมีลุ้นแชมป์นะครับ และที่น่าสนใจที่สุดก็คือการแข่งขันที่เข้มข้น การกล้าประกาศท้าทีมใหญ่อย่างอันดับ ห้า วิลล่า อันดับ หก นิวคาสเซิล อันดับ เจ็ด ไบรตัน จะสามารถสกัดกั้นไม่ให้ทีมอย่างแมนยูและเชลซีไม่ติดท็อป ห้า ได้หรือไม่ กีฬาลีกที่แข็งแกร่งก็เหมือนกับธุรกิจและการเมืองที่ดีฮะ ต้องสู้อย่างเสรี ไร้อิทธิพล ไร้การผูกขาด หากอยากดูโชว์ฉลาดฉลาด ฝากไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่อง ChampJudPai และคืนพฤหัสนี้ครับ ทุกคนรู้ว่าสงครามไม่ดี แต่ไม่มีใครจะสามารถหยุดมันได้ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายครับ ที่ผมจะใช้คำว่าสงครามในการเล่ากีฬา ซนฮึงมินบอกว่าร้องไห้ทุกวันจนมีวันนี้ เขาฝ่าฟันมันยังไง เขาร้องไห้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จัดไป ChampJudPai
ใครใช้ซิมทรู ดูคลิปไฮไลท์ และคลิปพิเศษจากพรีเมียร์ลีก ฟรีคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือสแกนได้เลย